Moving through motion. Bodies everywhere.
คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าโลกทุกวันนี้หมุนเร็วจนเราแทบตามไม่ทัน เสียงแจ้งเตือนที่ดังไม่หยุดข่าวสารที่ถาโถมเข้ามาทุกวินาที เทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปทุกไตรมาสและค่าครองชีพที่ดูเหมือนจะวิ่งแซงรายรับของเราไปไกล ยินดีต้อนรับสู่ปี 2569 ค่ะ ปีที่คำว่าการเอาตัวรอดไม่ได้หมายถึงการหาอาหารหรือที่พักพิงอีกต่อไป แต่มันคือการเอาตัวรอดทางจิตใจ การเงิน ทักษะและความสัมพันธ์ ในโลกที่ทั้งเชื่อมต่อและเปราะบางอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน วันนี้ฉันไม่ได้จะมาบอกให้คุณกลัว แต่จะมาชวนคุณสร้างเกราะและเข็มทิศ เพื่อไม่ใช่แค่รอดในยุคนี้แต่ต้องรุ่งให้ได้ เราจะมาพูดถึง 4 เสาหลักของการเอาตัวรอดฉบับปี 2569 ที่ทุกคนทำตามได้จริงค่ะ เสาหลักที่ 1 จิตใจที่แข็งแกร่ง The Resilient Mind เสาหลักแรกและสำคัญที่สุดคือจิตใจค่ะ ในยุคที่ข้อมูลคือขยะและทองคำปะปนกัน จิตใจของเราคือด่านแรกที่ต้องรับมือกับทุกอย่าง วิธีการปฏิบัติทำ digital detox อย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องถึงกับตัดขาดจากโลกโซเชียลหรอกค่ะ แค่กำหนดเวลาปลอดจอในแต่ละวัน เช่น 1 ชั่วโมงก่อนนอนและ 1 ชั่วโมงหลังตื่นนอน ใช้เวลานั้นอยู่กับตัวเองอ่านหนังสือ หรือคุยกับคนข้างๆ คุณจะพบว่าสมองปลอดโปร่งขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เลือกเสพสื่ออย่างมีสติ คิดซะว่าข้อมูลข่าวสารก็เหมือนอาหารค่ะ เราต้องเลือกกินอาหารสมองที่มีประโยชน์ ถามตัวเองก่อนเสพข่าวหรือดราม่าว่า เรื่องนี้จำเป็นกับชีวิตเราจริงหรือเปล่าคะ ติดตามแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้และจำกัดเวลาใช้ฟีดให้น้อยลง ฝึกสมาธิ 5 นาที ไม่ต้องนั่งขัดสมาธิเป็นชั่วโมงค่ะ แค่วันละ 5 นาที หาที่เงียบๆ นั่งสบายๆ แล้วจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก มันคือการรีเซ็ตสมองที่วุ่นวายให้กลับมาสงบ เป็นภูมิคุ้มกันความเครียดที่ดีที่สุด เสาหลักที่ 2 การเงินที่มั่นคง The Secure Wallet เสาหลักที่ 2 คือเรื่องปากท้องที่มองข้ามไม่ได้เลยการเงินค่ะ ปี 2569 งานประจำอย่างเดียว อาจไม่มั่นคงพออีกต่อไป เราต้องฉลาดและว่องไวกว่าเดิม วิธีการปฏิบัติสร้างรายได้มากกว่า 1 ทางนี่ไม่ใช่ทางเลือก แต่คือทางรอดค่ะ เรามองหาสิ่งที่คุณถนัดหรือชอบ แล้วเปลี่ยนมันเป็นรายได้เสริมเล็กๆ น้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานฟรีแลนซ์ขายของออนไลน์ สอนพิเศษผ่าน Zoom หรือแม้แต่การรับจ้างทำงานเล็กๆ น้อยๆ ผ่านแอปพลิเคชัน เริ่มจากเล็กๆ แล้วค่อยๆ ต่อยอด มีเงินสำรองฉุกเฉิน เป็นวัคซีนชีวิต กฎเหล็กที่ยังใช้ได้เสมอ คือเก็บเงินสำรองสำหรับใช้จ่าย 3-6 เดือนไว้ในบัญชีที่แยกต่างหาก เงินก้อนนี้คือวัคซีนที่จะปกป้องคุณจากวิกฤตที่ไม่คาดฝัน เช่นตกงานหรือเจ็บป่วยค่ะ ลงทุนในความรู้ทางการเงิน ไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ แค่เข้าใจพื้นฐานก็พอ อ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับการออม การลงทุนในกองทุนรวม หรือการจัดการหนี้ ความรู้เหล่านี้คือเครื่องมือที่จะทำให้เงินของคุณทำงานให้คุณ ไม่ใช่คุณทำงานเพื่อเงินไปตลอดชีวิต เสาหลักที่ 3 ทักษะที่ปรับตัวได้ The Adaptive Skill Set โลกเปลี่ยนเร็ว ทักษะก็ต้องเปลี่ยนตาม เสาหลักที่ 3 คือทักษะค่ะในยุคที่ AI ปัญญาประดิษฐ์ทำงานหลายอย่างแทนเราได้ ทักษะแบบไหนที่จะทำให้เรายังเป็นที่ต้องการ วิธีการปฏิบัติ เรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning แบ่งเวลาสัปดาห์ละ 2-3 ชั่วโมง เพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ผ่านคอร์สออนไลน์ฟรีหรือราคาไม่แพง ทักษะที่มาแรงในปี 2569 คือ การใช้ AI ให้เป็นประโยชน์ AI prompting การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น Data Literacy และความเข้าใจด้านดิจิทัล Digital Marketing ลับคมทักษะมนุษย์ที่ AI แทนที่ไม่ได้ สิ่งที่ AI ยังทำได้ไม่ดีคือความคิดสร้างสรรค์ การคิดวิเคราะห์เชิงลึก การสื่อสารอย่างมีศิลปะ และความฉลาดทางอารมณ์ EQ ฝึกฝนทักษะเหล่านี้ผ่านการทำงานร่วมกับผู้อื่น การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน และการเป็นผู้นำที่ดีค่ะ สร้าง personal branding คุณคือใคร คุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในทางที่เป็นประโยชน์ แชร์ความรู้ในสิ่งที่คุณถนัดไม่ว่าจะเป็นการเขียนบล็อก ทำคลิปสั้นๆ หรือแค่แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ สิ่งนี้จะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้คุณอย่างไม่น่าเชื่อ เสาหลักที่ 4 เครือข่ายที่เกื้อกูล The Supportive Community และเสาหลักสุดท้ายที่หลายคนอาจมองข้ามในยุคดิจิทัล คือเครือข่ายและสังคมค่ะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ต่อให้เทคโนโลยีจะล้ำแค่ไหน เราก็ยังต้องการความสัมพันธ์ที่จริงใจ วิธีการปฏิบัติ สร้างสัมพันธ์ที่จับต้องได้ หาเวลาวางมือถือ และไปเจอเพื่อนฝูง ครอบครัว หรือเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนที่คุณสนใจ ไม่ว่าจะเป็นชมวิ่ง กลุ่มอาสาสมัคร หรือคลาสเรียนทำอาหาร ความสัมพันธ์แบบ face to face ให้พลังงานบวกที่หน้าจอให้ไม่ได้ หาเผ่าของคุณ Find Your Tribe ค้นหากลุ่มคนที่มีความสนใจหรือเป้าหมายคล้ายๆกับคุณค่ะ กลุ่มคนเหล่านี้จะเป็นทั้งที่ปรึกษากำลังใจและคนที่คอยผลักดันให้คุณเติบโต เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ดี การเอาตัวรอดในยุคนี้ไม่ใช่การแข่งขันแบบตัวใครตัวมัน แต่คือการช่วยเหลือเกื้อกูลการยื่นมือช่วยเหลือคนอื่นเมื่อมีโอกาส และไม่ลังเลที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อคุณต้องการ เครือข่ายที่แข็งแกร่งที่สุดสร้างจากน้ำใจไม่ใช่ผลประโยชน์ และนี่คือ 4 เสาหลักของการเอาตัวรอดฉบับปี 2569 ค่ะ จิตใจที่แข็งแกร่ง การเงินที่มั่นคง ทักษะที่ปรับตัวได้ และเครือข่ายที่เกื้อกูล เห็นไหมคะว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย ทุกอย่างเริ่มต้นได้จากก้าวเล็ก ๆ ในวันนี้ การเอาตัวรอดในยุคนี้ไม่ใช่การรอให้พายุพัดผ่านไป แต่คือการเรียนรู้ที่จะเต้นรำกลางสายฝน มันไม่ใช่การมีทุกอย่าง แต่คือการใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่การอยู่รอดไปวันๆ แต่คือการออกแบบชีวิตเพื่อให้เราสามารถรุ่งโรจน์ได้อย่างสง่างาม ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นสร้างของและเข็มทิศของคุณตั้งแต่วันนี้ และปี 2569 จะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมของคุณค่ะ
But maybe I don't need to escape. Rush hour, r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 ush hour. Maybe this chaos is my.